นี่น่าจะเป็นใบเหลืองที่ฮาที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย และน่าจะเป็นของ chriswood ด้วย เกมเมื่อคืนเนี่ยนิวซีแลนด์ถล่มฟิจิไป 7-0 สกอร์คุ้นๆนะ แต่ chriswood ครับดาวยิงจากพรีเมียร์ลีกทำแฮตทริกไปได้ และถูกเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่ 62 นี่เป็นเหตุการณ์ก่อนโดนใบเหลืองครับ คือเจ้าตัวเนี่ยขึ้นไปแจกลายเซ็นไปทักทายแฟนบอลบนอัฒจันทร์ก่อนที่จะถูกผู้ตัดสินเรียกลงมาแจกใบเหลืองในสนาม <laughs> ผมก็สงสัยนะว่า chriswood เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว แล้วเขาจะไปทำอะไรเนี่ยมันไม่ส่งผลกับในสนามเลยทำไมถึงผิดกฎทำไมถึงโดนใบเหลืองนะผมเลยไปหามาครับ ข้อแรกที่ผมเจอคือการประพฤติที่ไม่เป็นน้ำใจต่อนักกีฬา ซึ่งเอาจริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะ ซึ่งมันก็มองได้หลายแง่นะ คือแบบทำตัวชิวๆไปเล่นกับแฟนบอลไม่ให้เกียรติกับการแข่งขันที่อยู่ในสนาม มันก็อาจจะมองได้นะ ทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองบอกกันหน่อย อีกข้อหนึ่งคือมาตรฐานความปลอดภัยของทั้งตัวนักเตะแล้วก็แฟนบอลครับ คือการที่นักเตะคนหนึ่งขึ้นไปบนสแตนเนี่ย เกิดความไม่ปลอดภัยได้ทั้งกับตัวนักเตะแฟนบอลจะรุมเข้ามาอัดกัน หรือตัวแฟนบอลกันเองเนี่ยจะเข้ามากรูแย่งลายเซ็นกัน แล้วทับกันเกิดความไม่ปลอดภัยการดูแล security ที่ลำบากมากขึ้นของทีมงานรักษาความปลอดภัยประมาณนี้ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคิดว่ามันเกิดเพราะอะไรแล้วก็เหมาะสมไหม ส่วนทางนิวซีแลนด์ของ chriswood รอไปฟุตบอลโลกครั้งแรกในรอบ 16 ปี หลังจากที่โควต้าฟุตบอลโลกเนี่ยขยายขึ้นมาทำให้โซนโอเชียเนียเนี่ยได้โควต้าไปฟุตบอลโลกแบบการันตีนะ ดังนั้นชนะอีกนัดเดียว จะได้เจอ chriswood แจกลายเซ็นในฟุตบอลโลกอีกไหม <laughs> รอดูได้เลยครับฟุตบอลโลกครั้งต่อไปนิวซีแลนด์เตรียมการันตีได้เลยอีกนัดเดียวครับ